เออก็ยังงงว่าคนแพร่ก็สั่ง คนเชียงรายก็สั่ง
กล่องเดี๋ยวก่อนวันนี้ไปหาซื้อได้มากล่องเดียวอ่ะคุณลูกค้านี่ นี่นะลูกนะ เออ ไปไหนละ นิพาพรคุณลูกค้านิพาพร คุณน้องปุยนุ่นนะลูกนี่นะนี่นะน้องปุยนุ่นนะฮะใครโทรมา ฮะใครโทรมานะครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะอย่าเพิ่งโทรครับอย่าเพิ่งโทรถ้าดูไลฟ์สดนะครับอย่าเพิ่งโทรนะครับ เพิ่งโทรนะครับฮะ นะครับ
เนื่องจากฮะ ตอนแรกก็ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งเปิดร้านขายอาหารอยู่หน้าพระตำหนักภูพิงค์ราชนิเวศก็ นักท่องเที่ยวไม่มี ขายไม่ได้เลยก็เลยมาเปลี่ยนจากการขายอาหารเปิดร้านอาหารมาทำแคบหมู สดๆทอดใหม่ๆ ไลฟ์สด ทางออนไลน์ ขาย เดือนแรกก็ ก็ถอดใจเหมือนกันครับพอมาทำได้สองเดือน กว่าๆแล้วตอนนี้ออเดอร์ก็ มาแบบว่า ข้ามไป อีก อีกวันเลยนะครับออเดอร์นะครับตอนนี้นะครับ มากันหลั่งไหลมาเยอะแยะเลยนะครับออเดอร์ตอนนี้นะครับครับ
ก็สามารถสั่งซื้อหรือว่ายังไงได้มาทางไหนครับ
ก็ สามารถสั่งซื้อทาง เพจเฮียกร แคบหมูน้ำพริกหนุ่มอบแห้งได้เลยนะครับทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็เบอร์โทร ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด สาม ห้า แปด หนึ่ง สาม ก็ถ้าท่านใด สนใจแคบหมู ทำใหม่ๆทอดสดๆก็ ยินดี ให้บริการครับ
ครับ
เดี๋ยวนะ
ราคาเริ่มต้นตั้งแต่เท่าไหร่
ราคาเริ่มต้นที่
ราคาเริ่มต้นก็คุณลูกค้าที่จะ สั่งหนึ่งร้อยบาททดลองทานหรือครึ่งกิโลสองร้อยบาทถ้าหนึ่งกิโลก็สามร้อยเก้าสิบเก้าคุณลูกค้าสามารถสั่งได้ทั้งสองอย่างเลยทั้งแคบหมูติดมันและแคบหมูกระจก
อ๋อ
ครับหนึ่งโลก็สามร้อยเก้าสิบเก้าเท่ากันเราเสียค่าขนส่งให้คุณลูกค้าไม่ต้องแบกรับภาระเรื่องค่าขนส่งนะครับก็พอคุณลูกค้าไปคำนวณก็ราคาไม่ถึงสามร้อยเก้าสิบเก้าแน่ ก็ค่าขนส่งก็ สี่สิบห้าสิบบาทหกสิบบาทแล้วเนาะครับ